ท่านพี่มินเยือน ท่านคงได้เห็นแล้ว ว่าตอนนี้อัครเทวี น้องสาวท่านนะ นางทิ้งข้าชเวลอง และไปอยู่กินกับไอ้มังมหารามินที่แผ่นดินพม่าใต้ เรื่องนี้ ท่านจะให้ข้า แก้ไขมันอย่างไร
สุดแล้วแต่ฝ่าพระบาทพระเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญเพคะ ผมชื่อตองสา มาขึ้นเฝ้าฝ่าพระบาทตามคำบัญชาแล้วเพคะ
เจริญสุขเถิดแม่นมตองสา ท่านคงแปลกใจ ว่าเราชเวลองเรียกท่านมาเฝ้าในครั้งนี้ เพราะเหตุใด
มีเหตุอันใดหรือเพคะพระองค์
ท่านยังคงไม่รู้ ว่าตอนนี้ อัครเทวี ลูกสาวท่าน นางได้ทรยศ หักหลังเราชเวลอง ทิ้งเราชเวลองไว้กลางสนาม เดินจากไปกับไอ้มังมหารามิน นางไปอยู่กินกับไอ้มังมหารามิน ที่แผ่นดินพม่าใต้แล้ว
ไม่ใช่ เป็นไปไม่ได้ พระองค์ทรงเข้าใจผิดหรือเปล่า ผมฉันไม่เชื่อ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ พระองค์ฉันย่อมรู้นิสัยใจของอัครเทวีที่ดี เขาเติบโตในวังหลวง เป็นสาวเริ่มจะมีความรัก ก็มีใจรักต่อฝ่าบาท แล้วพออภิเษกสมรส ก็อยู่กับฝ่าบาทตลอดเวลา แล้วอย่างนี้ จะมีใจรังเลไปรักชายอื่นได้ยังไงกัน มันเป็นไปไม่ได้เพคะเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นไปแล้ว อัครเทวี นางทรยศหักหลังเราชเวลอง ทิ้งเราไว้กลางสนามรบ เดินจากไปยังไม่เหลือเยื่อใย เสียแรงที่รักสุดหัวใจ รักมาก ก็เกลียดมากได้เช่นกัน ท่านพี่บินเยือน
พระเจ้าค่ะ
จงรับคำสั่ง เร่งจับดาบ มุ่งหน้าเข้าสู่แผ่นดินพม่าใต้ เพื่อไปพบหน้ายาคราเทวี ยามใดที่พบนาง ไม่ต้องพามันมาเข้าเฝ้า ให้ท่าน ตัดหัวอัครเทวี มาถวายต่อเราชเวลองหากแม้ว่าท่านทำไม่ได้ กลับมาสู่พม่า เราชเวลอง จะตั หัวแม่นมตองสาและเสียประจานไว้หน้าเมือง
ฝ่าบาท